ตอนที่ 1702 หลังจากที่เขาก้าวข้ามทันสวรรค์มาได้แล้วนั้น มันก็ทำให้เขาได้ดูดกลืนประกายแสงเจ็ดสี และภายในเวลาอันสั้น มันก็ทำให้เขาทะลวงมาถึงนิรันดร์สวรรค์ขั้นกลาง จากนิรันดร์สวรรค์ขั้นต้น นั่นจึงทำให้เขาได้แต่กำหมัดเอาไว้เล็กน้อย และสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันของร่างกายเขา เพราะมันไม่ใช่เพียงร่างกายของเขาที่แข็งแกร่งขึ้น แต่มันยังรวมไปถึงทะเลความรู้ของเขาที่กว้างขึ้นอย่างมาก แม้แต่จิตวิญญาณของเขาก็ยังแข็งแกร่งขึ้น แถมแก่นพลังของเขาก็ยังเข้มข้นขึ้นอย่างมาก เมื่อเทียบกับตอนที่เขาเพิ่งทะลวงผ่านมาถึงเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ เจ้านี่ทะลวงไปถึงขั้นกลางของระดับนิรันดร์สวรรค์เลยอย่างนั้นหรือ นี่มันจะเร็วเกินไปแล้ว ในสถานที่ไกล เสือขาวที่มองเห็นภาพดังกล่าว ก็ยังอดที่จะพึมพำออกมาไม่ได้ ใช่ มันเร็วจริงๆนั่นแหละ อันเซสือก็พยักหน้ารับ ก่อนจะกรอกตาไปมาและพูดขึ้นว่า แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าต้องรู้ก่อนนะ ว่าก่อนหน้านี้เจ้าบ้านั่นมันฝึกฝนยังไง เขาถึงขั้นกล้าใช้ทันสวรรค์เพื่อขัดเกลาตัวเองเลยนะ ซึ่งการกระทำนั้นไม่ต่างจากการแส่หาความตายเลยนะ นั่นก็จริงแฮะ และมันก็เป็นความจริงที่เจ้าบ้านั่นสามารถก้าวผ่านมาได้ เสือขาวได้พยักหน้าพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า แต่ข้าคงจะไม่บ้าบอพอที่จะทำเรื่องเช่นนั้นหรอกนะ มันไม่ต่างจากการทรมานตัวเอง และมันก็ไม่ใช่การทรมานอะไรที่ธรรมดาธรรมดาด้วย การที่สามารถทนต่อทันสายฟ้าที่มากกว่า 10 ระลอกติดต่อกัน โดยที่ไม่มีการป้องกัน แถมยังถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆครั้งแล้วครั้งเล่า แม้กระทั่งจิตวิญญาณยังเกิดรอยแตกร้าว ความเจ็บปวดทรมานแบบนั้น มันคงน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก และมันก็เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ที่ข้าจะแบกรับมันไว้ แต่ในเวลาเดียวกัน หลินเทียนที่สามารถข้ามผ่านความทุกข์ยากนั้นมาได้ แถมระดับการบ่มเพาะยังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งนี่มันก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้ว และณใจกลางสถานที่รกร้างแห่งนี้ นอกร่างกายของหลินเทียนในตอนนี้ ถูกล้อมรอบไปด้วยม่านแสงสีทอง พร้อมกับกลุ่มสัจธรรมที่มั่งคั่ง หลังจากที่เขาก้าวผ่านทันสวรรค์มาได้ และทะลวงเข้าสู่ระดับนิรันดร์สวรรค์ มันจึงทำให้เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับสัจธรรมไร้ชื่อ และสัจธรรมสายฟ้า ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้น และในเวลาเดียวกัน เขาก็สัมผัสได้ถึงสัจธรรมนิรันดร์ที่ล่องลอยอยู่รอบตัวเขาอย่างชัดเจน ตัด ผ่า ฝน ฟ้า ป่า เขาได้พึมพำกับตัวเอง หลังจากที่ระดับความเข้าใจเกี่ยวกับสัจธรรมของเขาเพิ่มขึ้น มันก็ทำให้เขาสามารถเข้าใจและควบคุมวิถีแห่งสัจธรรมได้มากขึ้น ซึ่งหลังจากที่เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับสัจธรรมมากขึ้น มันก็ทำให้เขาสามารถสัมผัสได้ถึงสัจธรรมนิรันดร์ที่อยู่โดยรอบมากมาย เขายืนอยู่ในที่แห่งนั้น ก่อนจะหลับตาลงทำสมาธิ ขณะที่เขาได้ส่งความคิดออกไปโดยรอบ ก่อนจะสัมผัสได้ถึงวิถีแห่งสัจธรรมมากมาย และในชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง ก่อนที่ประกายแสงหลากสีบนท้องฟ้าจะเกิดความผันผวน ก่อนที่มันจะสลายหายไปในไม่ช้า และในเวลานี้เอง นอกร่างกายของหลินเทียน กลุ่มสัจธรรมก็พันหนาแน่นขึ้น และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัจธรรมที่สองของเขา ธรรมชาติ เขาได้กล่าวกระซิบขึ้น แม้ในหมู่สัจธรรมนับพัน สัจธรรมแห่งธรรมชาตินี้ก็ถือได้ว่าเป็นแนวหน้าในหมู่สัจธรรม แม้ว่ามันจะไม่สามารถใช้โจมตีได้ดีนัก แต่มันกลับมีพลังที่ยอดเยี่ยมในการป้องกันและสัมผัสได้ถึงสิ่งต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อสามารถควบคุมสัจธรรมแห่งธรรมชาติได้ถึงระดับหนึ่งแล้ว มันจะสามารถทำให้เขาหยิบยืมพลังงานของสวรรค์และโลกมาใช้ได้ในทุกเวลาที่เขาต้องการ และเมื่อประสานพลังเหล่านี้เข้ากับเขตวิชาฝังมังกร มันก็จะทำให้เขามีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม ซึ่งนี่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเขาในอนาคตที่จะใช้ในการต่อสู้ เขาได้ส่งความคิดของตนออกไป ก่อนจะจมดิ่งสู่วิถีธรรมชาติ และสัมผัสถึงสัจธรรมเหล่านั้น และเริ่มทำความเข้าใจกับมันอย่างจริงจัง เพราะการที่จะสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัจธรรมแห่งธรรมชาติ มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ยากนัก เพราะถึงอย่างไรเขาก็มีความคุ้นเคยเกี่ยวกับวิถีแห่งธรรมชาติ ซึ่งไม่นานหลังจากนั้น เขาก็สามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับมันได้ถึงระดับหนึ่ง ด้วยความคิดที่เขาส่งออกไป เขาได้เริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิถีแห่งธรรมชาติ ก่อนจะหลอมรวมพลังเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายของตน ซึ่งในไม่ช้ากลุ่มก้อนพลังงานทั้ง9ก็ถูกหลอมรวมขึ้นในร่างกายของเขา พร้อมกับสัจธรรมแห่งธรรมชาติที่ปรากฏขึ้น พร้อมกับประกายแสงที่สาดส่องออกไปโดยรอบ เมื่อเห็นประกายแสงดังกล่าวจากสถานที่ไกลออกไป ไปจีฉีและคนอื่นๆ ก็ถึงกับตัวสั่นเล็กน้อย นี่เขาสามารถเข้าใจได้ถึงสัจธรรมนิรันดร์ที่สองแล้วอย่างนั้นหรือ แถมมันยังเป็นสัจธรรมที่อยู่ในระดับต้นๆอีกด้วย เสือขาวได้พึมพำออกมา แถมสัจธรรมแห่งธรรมชาตินั้น มันก็เป็นอะไรที่พิเศษอย่างมาก ซึ่งผู้บ่มเพาะธรรมดาธรรมดาไม่มีใครสามารถทำความเข้าใจกับมัน หรือแทบจะสัมผัสถึงมันไม่ได้ด้วยซ้ำ หลินเทียนที่ยืนอยู่ณที่แห่งนั้น รอบร่างกายของเขาได้เปล่งประกายออกมา ขณะที่เขายังคงทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัจธรรมแห่งธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง เพียงชั่วพริบตา ครึ่งชั่วโมงก็ได้ผ่านไป ก่อนที่หลินเทียนจะลืมตาขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับดวงตาที่เปล่งประกายขึ้น ก่อนที่แสงสัจธรรมแห่งธรรมชาติจะค่อยๆถูกดูดกลับเข้าสู่ร่างกายของเขา ย่าย่า เสี่ยวไทซูตัวน้อยได้ส่งเสียงขึ้น ก่อนจะบินเข้ามาในเวลานี้ ขณะที่ขึ้นไปนอนอยู่บนหัวของหลินเทียน พร้อมกับห้อยหัวของตนกลับลงมา ขณะที่ดวงตากลมโตของมันได้กระพริบไหวอย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นก็สามารถทำให้เขารับรู้ได้ว่า อีกฝ่ายสามารถรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดที่เขาต้องแบกรับก่อนหน้านี้ แถมยังสัมผัสได้ถึงลมหายใจของเขาที่แข็งแกร่งขึ้นอีกด้วย หลินเทียนจึงได้แต่ยิ้ม พร้อมกับลูบหัวของเจ้าหนูตัวน้อย ก่อนจะก้าวเดินออกไปหนึ่งก้าวและปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าคนอื่นๆ เพียงแค่ก้าวเดียว ความเร็วของเจ้าหนูนี่เพิ่มขึ้นมากขนาดนั้นเลยงั้นหรือจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่ยิ้มรับเบาๆ งั้นก็ไปกันเถอะ กลับไปที่หุบเขาสายเลือดโบราณของดินแดนรกร้างทั้ง8กัน ไปดูสิว่ามันมีอะไรอยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของดินแดนแห่งนั้น ไปไปดูกัน อาจจะมีไขกระดูกมังกรอยู่ที่นั่นก็เป็นได้ เสือขาวได้กล่าวขึ้น และในตอนนั้นเอง หลินเทียนก็ได้โบกมือขึ้น ก่อนจะเปิดอุโมงค์มิติ พร้อมกับประกายแสงสีเงินภายในที่ส่องสว่างไสว ในตอนนี้เขาได้ก้าวเข้าสู่เขตแดนนิรันดร์สวรรค์ แถมยังมาถึงขั้นกลางของนิรันดร์สวรรค์แล้วด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เขามีความสามารถมากพอที่จะเปิดอุโมงค์มิติไปยังสถานที่ไกลๆได้ เขาได้เปิดอุโมงค์มิติขึ้น เพื่อจะนำไปสู่หุบเขาสายเลือดโบราณของดินแดนรกร้างทั้ง8ขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะพากันก้าวเดินเข้าไป และหายไปจากที่แห่งนี้ในพริบตา ก่อนที่ความมืดจะเข้าปกคลุมพื้นที่โดยรอบ จากนั้นไม่รู้ว่าผ่านไปนานขนาดไหน ขณะที่ในวินาทีต่อมา ประกายแสงสว่างก็ปรากฏขึ้น พร้อมกับกลุ่มของพวกเขาที่ก้าวเดินออกมาจากอุโมงค์มิติ ก่อนจะเหยียบลงสู่พื้นดินอีกครั้ง และเมื่อมองออกไปโดยรอบ ก็สามารถมองเห็นต้นไม้โบราณที่สูงใหญ่ พร้อมกับความเขียวชอุ่ม ขณะที่มีภูเขาทอดยาวติดต่อกันหลายลูก พร้อมกับเสียงคำรามของอสูรร้ายมากมายที่ถูกส่งออกมา ขณะที่กลิ่นไอและแรงกดดันของปีศาจในที่แห่งนี้ มันแข็งแกร่งอย่างมาก เมื่อพวกเขามาถึงสถานที่แห่งนี้ หลินเทียนก็ได้มองตรงไปยังส่วนลึกของทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสถานที่แห่งนี้ ไปกันเถอะ ก่อนที่กลุ่มของพวกเขาจะพุ่งผ่านอากาศออกไป เสียงคำรามของสัตว์อสูรอันน่าสะพรึงกลัวได้ถูกส่งออกมา ก่อนที่สัตว์อสูรขั้นปลายของระดับนิรันดร์สวรรค์จะพุ่งออกมา ซึ่งรอบตัวของมันเต็มไปด้วยจิตสังหารอันน่าสะพรึงกลัว หลินเทียนนั้นเป็นคนนำทาง และในเวลาเดียวกัน เขาก็ได้ตบออกไปอย่างไม่จริงจังนัก ก่อนที่สัตว์อสูรตัวใหญ่นั้นจะถูกสังหารพร้อมกับเลือดที่สาดกระเซ็นไปโดยรอบ นี่เพียงแค่การตบแบบส่งๆ ถึงขั้นทำให้สัตว์อสูรที่อยู่ขั้นปลายของนิรันดร์สวรรค์ถูกบดขยี้จนแหลกเป็นชิ้นๆ ไม่เหลือแม้กระทั่งวิญญาณเลยงั้นหรือ ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้คนอื่นๆที่เห็นฉากนี้ ต่างก็หัวใจสั่นไหว เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าอสูรนี่มันสามารถเทียบได้กับขั้นปลายของระดับนิรันดร์สวรรค์ แต่มันกลับถูกจัดการโดยหลินเทียนที่อยู่ขั้นกลางของนิรันดร์สวรรค์เพียงแค่ตบออกไปอย่างส่งๆเท่านั้น อันซิสุยได้แต่พึมพำกับตัวเอง เพราะพลังต่อสู้ระดับนี้ของหลินเทียนมันน่าสะพรึงกลัวจริงๆ หลินเทียนยังมีท่าทีสงบเป็นอย่างมาก เพราะด้วยการที่เขาครอบครองกายราชันที่แข็งแกร่งที่สุด แถมยังขัดเกลาด้วยทันสวรรค์ครั้งแล้วครั้งเล่า ต่อให้เป็นผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งราชานิรันดร์ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะสังหารอีกฝ่าย ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ที่เขาจะตบออกไปแบบทรงๆ แต่กลับทำให้สัตว์อสูรที่เทียบได้กับผู้บ่มเพาะระดับนิรันดร์สวรรค์ขั้นปลาย ตกตายลงอย่างง่ายดาย และหลังจากที่พวกเขาเดินทางมาเป็นระยะไกล เวลาก็ผ่านมาแล้วกว่าครึ่งชั่วโมง ซึ่งในที่สุดพวกเขาก็มาถึงพื้นที่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสียงคำรามได้ดังขึ้น และเสียงคำรามในบริเวณนี้ยังรุนแรงเป็นอย่างมาก ซึ่งมันเต็มไปด้วยสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งมากมาย รวมไปถึงสัตว์อสูรประเภทนกจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ ในขอบเขตที่สัมผัสได้ของพวกเขา มีกลิ่นอายปีศาจที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งระดับของพวกมันอยู่ที่กึ่งราชานิรันดร์แถมในอีกด้าน ตัวนิ่มที่มีเกล็ดเหมือนกับขนนก ได้บินอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งมันมีพลังบ่มเพาะเทียบได้กับระดับราชานิรันดร์ทั่วไป แต่ในสถานที่ไกลออกไป มีงูหลามสีดำพันรอบยอดไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งกลิ่นอายที่มันปลดปล่อยออกมาน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก และระดับการบ่มเพาะของมันอยู่ที่กึ่งเทพแท้จริง หรือว่าที่นี่จะเป็นส่วนลึกของหุบเขานี่อย่างนั้นหรือ เพราะสัตว์อสูรที่นี่แต่ละตัวล้วนแล้วแต่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวที่อ่อนแอที่สุดก็อยู่ที่ระดับกึ่งนิรันดร์สวรรค์แล้ว นี่มัน เสือขาวได้แต่จ้องมองออกไป ในตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นต้นของนิรันดร์สวรรค์แล้ว แต่เมื่อมองเห็นสัตว์อสูรที่อยู่ในที่แห่งนี้ ก็อดทำให้มันตัวสั่นไม่ได้ เพราะสัตว์อสูรในที่แห่งนี้ไม่ต่างไปจากนักล่าเลยแม้แต่น้อย ข้ารู้สึกเหมือนว่าพวกมันจงใจมารวมตัวกันอย่างที่แห่งนี้ยังไงไม่รู้แฮะ จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น อันซุยซุยเองก็ได้พยักหน้าเห็นด้วย ข้าก็รู้สึกอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีจุดประสงค์บางอย่างที่มารวมตัวกันที่นี่ หลินเทียนเองก็รู้สึกเช่นเดียวกัน แต่เขาก็ไม่ได้สนใจมากนัก หลังจากที่หยุดชั่วครู่ เขาก็ได้เปิดใช้งานดวงตาแห่งสัจธรรม ซึ่งทำให้เขาสามารถมองผ่านทะลุพื้นที่โดยรอบได้ ก่อนที่เขาจะเริ่มทำการค้นหาประกายแสงที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ สถานที่แห่งนั้นเป็นหุบเขา ซึ่งมันไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่มันก็ไม่ได้เล็กเกินไป พร้อมกับพืชพันธุ์น้อยใหญ่มากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่มีจิตวิญญาณเล็กน้อย และด้วยตอนนี้ที่เขาสามารถทะลวงมาถึงขั้นกลางของนิรันดร์สวรรค์ และด้วยการบ่มเพาะระดับนี้ จึงทำให้เขาสามารถใช้งานดวงตาแห่งสัจธรรมได้ดีขึ้น ซึ่งในไม่ช้าเขาก็ได้พบกับประกายแสงนิรันดร์ภายในหุบเขาแห่งนี้ ขณะที่มันปรากฏขึ้นแล้วก็หายไป ไอ้หนูเป็นยังไงบ้างจระเข้เบญจธาตุได้ถามขึ้น ที่ด้านข้าง คนอื่นๆก็มองมาที่เขาเช่นเดียวกัน เพราะถึงอย่างไร หลินเทียนก็ครอบครองเคล็ดวิชาฝังมังกร และสามารถรับรู้ได้ว่ามีหลินเทียนคนเดียวที่รับรู้ได้ถึงสถานการณ์โดยรอบได้ดีที่สุด ดวงตาของหลินเทียนได้ส่องประกายออกมา ขณะที่มันผสานรวมเข้ากับสัจธรรมแห่งธรรมชาติ ก่อนที่เขาจะหันมองออกไปโดยรอบ ขณะที่คิ้วของเขาได้ขมวดเข้าหากันเล็กน้อย ที่นั่นประกายแสงประหลาดได้ส่องผ่านออกมาจากดวงตาของเขา ซึ่งในตอนนี้เขามีความเข้าใจเกี่ยวกับสัจธรรมแห่งธรรมชาติ และเมื่อประสานรวมสัจธรรมนี้เข้ากับเขตวิชาฝังมังกรแล้วนั้น มันก็ทำให้ความสามารถในด้านการสำรวจ และเข้าใจพื้นที่ต่างๆของเขาเพิ่มมากขึ้น ประกายแสงนิรันดร์ที่ปรากฏออกมาก่อนหน้านั้น ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้อยู่ในหุบเขาแห่งนี้ แต่เท่าที่ข้าผสานรวมสัจธรรมแห่งธรรมชาติ และเขตวิชาฝังมังกร เพื่อตรวจสอบสถานที่แห่งนี้ มันก็ทำให้ข้าคิดว่า ดูเหมือนว่ามันจะมาจากอีกโลกหนึ่ง เขาได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกไป อะไรนะ นี่เจ้าหมายความว่า ที่นี่อาจจะมีช่องว่างมิติ เพื่อนำไปสู่อีกโลกหนึ่งได้อย่างนั้นหรือ เสือขาวและจระเข้เบญจธาตุได้จ้องเขม็งออกไป หลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลินเทียน ข้าก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ หลินเทียนได้พยักหน้ารับ นอกจากนี้เสี่ยวไท่ซูตัวน้อยที่นอนอยู่บนหัวของหลินเทียน ก็ได้จ้องมองออกไปยังคลื่นแสงนิรันดร์ที่ถูกปลดปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ พร้อมกับดวงตากลมโตที่เป็นประกายขึ้น ขณะที่มันเองก็ไม่เข้าใจ แต่มันกลับสามารถสัมผัสได้ถึงความคุ้นเคยจากประกายแสงเหล่านั้น